งั้นก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมต้นโอ เอ็น ซี ที เอช ในรายการ T.n. W.caster ฮะ วันนี้มาอยู่ในเกม War Thunder ฮะ ก็ ก็นั่นแหละ ก็มาเล่นรถถัง Tiger รุ่น E นะ โอ้ยครั้งแรกว่ะ ครั้งแรกแม่งอ่านในนี้เลยเหรอวะ ก็ จะพูดยังไง ก็ยังไง Tiger รุ่น E นะ มันก็จะต่างกับรุ่น เอส หนึ่ง หน่อยเพราะ เอส หนึ่ง รู้สึก ตัวมันจะใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ไม่มี ไม่มีพวกแท็กนะ ไม่มีพวกแท็กเสริมพวกแบบเนี้ย ไม่มีปืนกลด้วย นี่ ต่างกันอันนี้ อันนี้ก็จะดูเก่าหน่อยเนาะ ก็โดยเกาะ ตามนี้เลยนะ เกาะ ช่วงนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสอง มิล ด้านล่าง สามสิบ แต่ก็จะมีเกาะเสริมด้านข้างในอีกเป็น หนึ่งร้อยสอง เท่ากัน อันนี้ก็จะประมาณ ร้อย สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะ ปึ้มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เออ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนตัวถังด้านข้างก็ แปดสิบ ขี้เกียจพูดเยอะ ส่วนด้านหลังก็ แปดสิบ พอๆกัน หัวด้านหลังก็ สามสิบเอ็ด นะ แต่มีช่วงนี้ก็จะยิงยากอยู่ ช่วงนี้ แปดสิบสาม ก็ยิงได้ ข้างในก็จะมีผู้การ เอ้ย ถุยไม่ใช่ ข้างในก็จะมี ทหารอยู่ห้านายนะ มีคนขับ คน คนปืน คนปืนคนเล็กอ่ะ มีคนรีโหลด ผู้การ คนยิงนะฮะ ประมาณนี้เลย โอ้รถ รถโคตรดังเลยนะ ก็เดี๋ยวเราดูนั่นก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะให้เข้ารีเพลย์เลยแล้วกัน ก็ นะ นาน นานมากนาน สดสดร้อนๆนะ เล่นเสร็จเมื่อกี้ด้วยประเด็น อัด แล้วแม่งอัดไม่ได้ เพิ่ง เพิ่งลองใช้ดู ก็ด่านนี้จะอยู่ใน ด่านอะไรวะ จำชื่อไม่ได้นะ เราจะปิด ฝั่งนี้ก็ เรารีบฮะไปคูณสิบหกก่อนเลย โอเคมาแล้ว โอ้โอ้ อันนี้คือปกตินะ ความจริงความเร็วมันช้ากว่านี้แหละ ผมก็จะไปที่จุด A นะ นี่ จุด A ช่วงนี้เลย แล้วก็ภาษาเกาหลีคุยกันนะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะ มีรุ่น E กับ เอส หนึ่ง มา รุ่น E เยอะจังวะ เอส หนึ่ง ไปไหนหมด เอ่อ ไม่คิดมากนะ อัดรัวๆนี่ ขับไปเรื่อยๆก็เร็วอยู่หรอก เราจะไปยึดจุด A กันนะ ซึ่งกระสุน อืม กระสุนไอ้นี่ก็จะเป็น พี แซด จี อาร์ สามสิบเก้า นะ ที่ผมไม่รู้ความเจาะเกาะ แต่มันเจาะเข้าแน่นอนอ่ะ เป็นพวกเจาะเกาะหนา ส่วนนี้ก็เจาะเกาะแบบ แบบยังไงอ่ะ เหมือนเล็งจุดเดียวอ่ะ ผมก็เลยใช้กระสุนนี้ ผมไม่สนใจเลยนะ ก็ขับตรงไปอย่างเดียวฮะ ข้างๆเขาก็สู้กันละ มีเยอะอยู่นะ อาจจะระบุรถถังไม่ได้ เพราะมันเยอะ มุมมองในมุมมองนั้นยังไงวะ ที่เขาปีนี้นะ เอ่อ เนาะ โอเค ตอนนี้ก็มายึดฐาน A เนาะ มาถึงจุดที่ผมก็เพิ่งได้เล่นด่านนี้แหละ ปกติเล่นจุด B ไง พอไปปุ๊บเป็นไง ตายล้วนฮะ ก็เริ่มขับออกมาแล้ว พอยึดฐานได้ แต่พอสักพักอะ ว่าจะไปเล็งไอ้คันข้างหน้า เล็งไม่ได้แล้ว เพราะด้านหลังมันมีรถถังตามมา ตอนแรกไม่รู้รถถังอะไร แต่พอขับไปสักพักอะ มันก็ดูยากอะ ก็เลยก็น่าจะเป็นโคเมตนะ โคเมตหนึ่ง ไปยิงหรือเปล่าวะ ไม่ได้ยิง เนี่ยนะ เจอโคเมตนะ โอเค มันยิงสลับเรายิงมันเข้านัดเดียว อืม ครับ เฮ้ย ระวัง ระวัง เฮ้ย นาน เอ พี เอส ก็ประมาณ ยี่สิบอะ ยี่สิบ สามสิบ เอ้ย ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ยิงไปเพราะ เออ ต้นไม้มันติดอะ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดที่คิดว่า เออ น่าจะพอจัดการพวกนี้ได้ ขับไปสักพัก โอ้โห เจอเพียบเลยจ้า แม่งซุ่มกันแล้วผมมองไม่เห็นด้วยอ่ะ ข้างหน้าเห็นไหม มันจะเป็นต้นไม้แบบบางล้วนๆเลย มองซ้ายมองขวานะ รอละ เจอนาโตะ ยิงไม่โดนด้วย ยิงคาเมล่ายังไงวะเนี่ย โดนยิงตรงเนี้ยนะ โดนคันไหนวะ ดูไม่ออกฮะ เออยิงนาโตะตาย แป๊บนึงเด้อ คอยยังงงอยู่ เออแบบนี้ก็ได้ นี่ ผมยิงอเวนเจอร์ไปด้วยนะ เล็งฮะผมเล็ง เอ็ม หก อยู่โอเคไม่เป็นไร ผม พูด เสียงรถอาจจะดังหน่อยขอโทษด้วย เล็ง เอ็ม หก อีกรอบยิงไม่โดนนะรอบนี้ ผมก็ลองเอาปืนกลไล่ยิงดูสรุปไม่มีเลยจ้า จะอีกนั่นไหม อีกนั่นฮะไม่โดน เพราะเหมือนบ้านบัง โอเคผมได้กดใช้เครื่องบินไปแล้วนะ เอเซอร์สี่ฮะเจ็ดสิบ ยิงเด้งนะรอบนี้ ผมเครื่องบินไม่รู้รุ่นอะไรด้วยเนาะ เป็นของสหรัฐด้วย ด้านหลังเขาเปิดฉากโจมตีกันแล้วอะ เรายังนั้นอยู่เลย ผมได้อาชีพเมนละไออดาแมน จำไม่ได้ว่าเป็นรุ่นอะไร ไอ้ทิ้งระเบิดตรง Challenger นะ แต่โดนยิงก่อน เนี่ยโดนโฉบ เลย ต้องจำใจอะ คือทิ้งระเบิดอะไรไม่รู้เรื่องเนาะ ขอโทษที่มันอาจจะพูดแบบ ลิ้นพันหน่อย โอเคข้างหน้าฮะเพนเซอร์สี่ฮะเพนเซอร์สี่ทับเจ็ดสิบ ไม่โดน รอรออยู่ฮะรอลิงอยู่นั่นนึง นี่ครับโอเคได้อีกคิวหนึ่งแล้วนะ เอ็ม หก เอ็ม หก เอ หนึ่ง ว่าไง เอ็ม หก เอ หนึ่ง ผมยิง Tiger รุ่น E ไปนะ เมื่อกี้ เอ่อ ปืนก็คมใช้ได้เลยนะคันนี้ เอ็ม หก เอ หนึ่ง ยิงไปไม่โดนนะ เพราะเมื่อกี้มันมีสองคันพอดีเนาะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนยิงกลับมา เอ็ม สี่ สาม ฮะ แต่ผมเล็ง Tiger E ฮะ อันนี้เข้าช่วง ช่วงนั้นพอดี นี่ ตอนเนี้ยตอนเนี้ย พอดี เล็งรุ่นละ เอ็ม สี่ เอ สาม อะเล็ง เอ็ม สี่ เอ สาม อยู่ ค่อนข้างใจเย็นนะ ไม่ค่อยเจ้าแค้นอะไรมาก ยิงไม่โดนนะ แต่ Tiger Tiger E มาแล้ว Tiger รุ่น E มี เอ็ม ยี่สิบสี่ ของ จีนนะ ไม่ก็ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิด ยิงซูไปฮะ โดนตีนตะขาบ Tiger E มา ผมก็แบบ Tiger E มาละแบบโคตรแบบ what the fuck อะมาจากไหนไม่รู้อะ โอเค เก็บ Tiger E ไปได้ฮะ แต่แบบนี้มันเป็น map ยึดธงนะ ยึดจุด cap เนี่ย เอ็ม ยี่สี่ ไม่โดนอะ Tiger รุ่น เอส หนึ่ง มา ผมก็เล็งข้างบนก่อนนะ เล็งรุ่น เอส หนึ่ง ก่อน โอเค โดน แต่ไม่เข้าอ่ะ ปกติลูกผมเนี่ยเจาะเข้าเยอะอยู่นะ แต่นี่มันเจาะเยอะกว่า นะ แต่มันค่อนข้างไม่ค่อยเข้าอ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะยิงโดนด้วยนี่ ยิงโดน ยิงโดนแฮกเกอร์ป่ะ เมื่อกี้ไม่ชัวร์ เอช หนึ่ง ออกมาฮะ โอเค เก็บ เอช หนึ่ง ได้ ผมก็มาแล้ว เอ็ม ยี่สิบสี่ เล็ง เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้วตอนนี้ โอเค เก็บ เอ็ม ยี่สิบสี่ ได้ โอ้ก็ไม่ใช่ย่อยนะ ยิงเพนเซอร์สี่ไม่โดนด้วยเมื่อกี้ อ้าวอ้าว เอช หนึ่ง มา ทีนี้ยิงเร็วไปหน่อย ยิงไม่โดน เดี๋ยวเราสักพักผม เพราะผมโหลดเร็วกว่า ผมรู้ ผมรู้ อ่า เข้ามาแล้ว คือผมรู้อะว่ามา โอเค เก็บ เอช หนึ่ง ได้ ก็ข้างหลังมันจะมีนะที่เห็นนะ มันจะเป็น Panther รุ่น A นะ ตอนนี้ ไอ เอส ยู หนึ่งสองสองนะก็ขับมาแต่ผมเล็งรุ่นสี่ฮะ เล็ง Panther สี่รุ่น G โอเคไม่รู้ยิงเข้าได้ไงยังงงอยู่เลย ยิงโดนได้ไงยังไม่รู้เลย โอเคผมก็จะเริ่มขยับเข้าไป เพราะ เหมือนชัวร์ว่าโอเค ก็ไม่มีใครละ แต่ข้างหน้ามีหนึ่งสองสองนะหนึ่งสองสอง ก็เล็งฮะ เขายิงมาไม่เข้านะ ผมยิงเขากลับไปเข้าโอเค ว่าจะยิง เอฟ สอง ด้วยแต่ยิงไม่ทัน ก็จบละ โอ้ ภาคมันภาคยากจริงๆเนาะ ก็เลย ดูตามนี้ฮะ เออโอ้ยเข้าดูไงวะ เนี่ยผมได้เนี่ยมา ก็ได้ เงินมาทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน เนาะ ผมขอเรียกเป็นค่าประสบการณ์แล้วกันค่าวิจัยอ่ะ สองพันสอง ก็ สุดตีนนะ คันนี้ ถือว่าใช้ได้ ส่วน รีเพย์ก็จบแล้วแหละ โอ้โหพูดก็พูดยากพูดเย็นเอาเป็นว่างั้นแค่นี้เนาะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากๆกด sub สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย